ผมเป็นคนชอบเขียนนะแล้วก็ผมก็เขียนบล็อกมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วล่ะก็เลยเขียนมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันก็ยังเขียนอยู่ มันการกินดื่มเที่ยวมันคือชีวิตนะครับมันทำให้เรา มันคือการเรียนรู้ชีวิตนะครับทำให้เรา ไม่แก่ครับร้านที่ไปรีวิวนะครับมักจะเป็นร้านสำหรับดินเนอร์ก็คือไม่เน้นกินเน้นดื่มแล้วก็เน้นนั่งกินบรรยากาศมากกว่า การเขียนบล็อกของผมเนี่ยมันมีสิ่งที่ต้องยึดถือเป็นสำคัญมีอยู่2อย่างเป็นหลักก็คือ เรื่องที่1คือเรื่อง การเปิดเผยข้อมูล ที่สำคัญในข้อที่2นี่คือเรื่องความซื่อสัตย์ เราก็ต้องซื่อสัตย์ ต่อทุกคนนะครับซื่อสัตย์ต่อตัวเองต่อคนอ่านแล้วก็ต่อร้านด้วย มันเป็นหัวใจของการเขียนบล็อกเลยครับ